สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็วันอาทิตย์ ที่ 6 ตุลา 2567 มื้อนี้ก็มีแผนที่สิมา ใส่ปุ๋ยบักพร้าวนะครับ ใส่ปุ๋ยบักพร้าว บักพร้าวสวนนี้ปลูกไว้ตั้ง 1 สิงหาปี 66 เนาะอันนี้ 1 ปีเต็ม 1 ปีกว่า 1 ปี 2 เดือน มีต้นใหญ่ต้น ใหญ่แน่ตายแน่ อันนี้ก็ ป้องกันบ่ให้มันหน้าร้อนต้องปลูก กล้วยเป็นพี่เลี้ยงให้มันนะครับ ได้พายางเบิ่งสวนของข้าวก่อนใส่ปุ๋ย หมู่บ้านมาใส่แล้วนี่ ใส่แล้วได้10 กว่าต้น กับปี 2 เดือนนั่นนี่เด้อ พวงร้อยอันนี้พวงร้อยต้นเดียว บักพร้าวทุกต้นที่ปลูก เกือบทุกต้นน่ะสิปลูก กล้วยเป็นพี่เลี้ยงไว้เพราะว่าหน้าแล้ง มันร้อน มันเฮ็ดให้บักพร้าวตายมันบ่เจริญเติบโต นะครับอันนี้ปลูกหน้าร้อนได้นี่ ปากซอง50ครับนี่กล้วยน้ำว้า เบิ่งมันจะเป็นจังได นี่บักพร้าวน้ำหอม ใส่ปุ๋ยหมู่บ้านแล้วนะครับกลุ่มนี้ เหลือด้านล่างนะครับ พร้าวมีทั้งหมด44ต้น ครับ พวกนี้บ่งามปานใดเนาะ อันด้านล่างเนี่ยรู้สึกว่า สวยงาม ตามคาดอยู่นะครับ ใส่ปุ๋ยหมู่บ้านนี่ แถวนี้นะครับงามแถวติดหัวเนี่ยเพราะมันเป็นดินเก่า แล้วมันใกล้แหล่งน้ำคือเพิ่นใส่น้ำเนาะเพิ่นก็สิปล่อยน้ำทั้งหัวมันสิ ดูดซึมลงมาข้างล่างชุ่มชื้น นี่ครับบ้านเพิ่น ครับ พร้าวด้านบนต้องปลูก นี่ครับ แถวนี้งามหลาย ได้กินแน่นอน ขายพร้อมแล้วละ นะครับ แล้วก็ให้เพิ่นนะครับ บ้านใกล้ๆน่ะเพิ่นเลี้ยงงัว ให้เพิ่นมาเอาหญ้าได้เลย ตามสะดวก เพิ่นก็สิเข้ามาตัด หญ้าอันนี้มันทันได้ยาวปานใดเพิ่นทันได้ตัดนะครับ พร้าวแต่ละต้นนี่ มื้อนี้เฮาสิมาใส่ปุ๋ยด้านบน ปัญหาคือว่าถ้าหน้าน้ำมากะน้ำสิท่วมแน่ ปีนี้ต้องชักร่องนะครับ ชักร่องนี่ ให้เพิ่นไถชักร่อง ชักร่องหนึ่งร่องสองร่องสามร่อง นะครับไถให้ได้จ้างเพิ่นมาไถ อันนี้น้ำท่วมก็ตายนะครับบักพร้าวอย่าว่าบ่ตายเด้อ นี่มันหึมอยู่ มันจืดมันขังน้ำไหมครับ หญ้าก็สิงาม อันนี้เพิ่นกำลังตัดเดี๋ยวเพิ่นก็เข้ามาเอาฝั่งในนะครับ เดี๋ยวเขาใส่ปุ๋ย แล้วกบโคนจักหน่อยแล้วก็มาไถชักร่องกบโคนอีกรอบน่าจะดีขึ้น ป้องกันหน้าแล้งนะครับ บ่ให้มันเหี่ยวมันตายนะครับ เนี่ยเบิ่งไปทางนี้ก็โอเค มีสองต้นปลูกคู่เลย เพราะว่ามันมีแววว่ามันสิตายที่จริงแล้ว สุดท้ายแล้วมันเจริญกว่าหมู่ ครับ พันธุ์มะพร้าวนี่ไปซื้อมาจากอำเภอ หนองหานนะครับณทีพันไม้นะครับเป็นเครดิตเพิ่นเนาะไปซื้อ เขาไปเบิ่งสวนเพิ่นแล้วก็ซื้อมาเลย ซื้อมา50 60ต้นเพื่อตาย ก็ตายปีบางหันฮ้อนแห้งครับตาย12ต้น นี่ปลูกเพิ่มนี่ปลูกชดเชย อันนั้นก็สิตายแล้วมั้งเนี่ยเดี๋ยวใส่ปุ๋ยครับมื้อนี้ ตัดหญ้า อีกอาทิตย์หนึงนะเพิ่นอาจจะเอามาเอาหญ้าได้นะครับ ต้นไหนปลูกไม่ก็ปลูก กล้วยเป็นพี่เลี้ยงเลย ปลูกเสริมเพราะว่ามันตาย หกจักน้อยครับพี่น้อง เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆ โอ้สองต้นนี่งามต้นคู่นี่สี่ต้นนี่งามหลาย นะครับพื้นที่1 ไร่นะครับได้44ต้นข้างหน้าจงที่ว่างไว้เพื่อได้ปลูก เถียงหน้าหน่อยซอยนั่ง อันนี้นะ หน้าแรงมาเนี่ยกันวันนี้ก็ตายได้ มันบ่ค่อย ชุ่มน้ำไปได้ที่แถวนี้ นะครับ มีต้นตายต้นบ่ ต้นใดก็เอาต้นบ่ได้ก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวปลูก กล้วยเสริมเข้าไป ต้นที่ตายปลูกกล้วยเป็นห่มไว้ อันนี้อ้อยหวานบ้านโพนสา ท่าบ่อหนองคาย เอาพันธุ์มาปลูกนะครับ ที่เพิ่นขายนำทางนะ เป็นอ้อยควันอ้อย เพิ่นฝานเปลือกออกแล้วก็สับเป็น คำเป็นคำขายนำถนนนะ ครับก็เลยไปเอามาปลูก หาเทื่อมีโครงการที่สิปลูกเพื่อจะกิน ขยายพันธุ์ไว้ในสองสามหลุม ถ้าได้ใส่ปุ๋ยนะครับที่ใส่มื้อนี้แหละ อ้อยหวานบ้านโพนสา ผู้ใดพันธุ์ไปทั้งนั้นคือสิเคยได้กินอยู่ นะครับ นี่ท่านใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยหัวน้ำจักหน่อย เฮ้ กล้วยพี่เลี้ยง นี่งามครับงามงามงามกลางเทิงกำลังสิดูแลดีๆ เดี๋ยวเปิดน้ำใส่เลย น้ำประปาเขาก็มีแล้ว ลงทุนจังหน่อยครับแรกๆ นะ สำนีสักก่อนนะครับ ขอใช้เวลาในการ ใส่ปุ๋ย มะพร้าว ต้นน้อยๆที่พระท่านได้ หดน้ำอีกจักหน่อยนะครับ สำหรับวันนี้ก็เบิ่งบรรยากาศตอนเช้างามๆนะครับโปรดติดตามตอนต่อไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามนะครับเด้อว่าผมสิ ดำเนินการต่อๆไปอย่างไรในสวนนี้นะครับสวนนี้พื้นที่1 ไร่นะครับ แต่เบื้องผลผลิตนะครับ ติดตามกันยาวๆครับ พี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ